สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเช้าวันพุธนะคะ วันนี้คุณครูจะพาวาดภาพตามจินตนาการค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณครูขอแนะนำประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ คุณครูเคยบอกไว้ว่า สิ่งมีชีวิตมีหลากหลายนะคะ มีทั้งสัตว์ มีทั้งคนอ่าแล้วก็มีทั้งพืชนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือเช่นพืช หากเราปลูกเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ก็ให้ความสดชื่น ให้ร่มเงาแก่เราใช่ไหมคะอ่าพวกสัตว์ต่างๆก็บางอย่างก็เป็นอาหารให้เราเช่น หมูเห็ดเป็ดไก่ค่ะอ่าแล้วบางอย่างก็ช่วยเราดูแลบ้านอ่าช่วยเราใช้แรงงาน เช่นช้างเอาไปลากต้นไม้ สุนัขเอาไว้เฝ้าบ้าน แมวเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเรานะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูจะพาวาดภาพตามจินตนาการค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเตรียมสีกับดินสอไว้เลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมดินสอไว้นะคะ เราจะวาดภาพต้นไม้ค่ะ วันนี้ครูพาวาดภาพต้นไม้นะคะ เด็กๆ ค่อยๆทำนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะวาดรูปอื่นก็ได้นะ แต่คุณครูจะวาดรูปต้นไม้ เด็กจะวาดรูปสัตว์ก็ได้ จะวาดรูปคนก็ได้ หรือสิ่งอื่นๆก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะ คุณครูวาดต้นไม้ค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่คือภาพต้นไม้ของคุณครู ทีนี้วาดเสร็จเราจะมาตกแต่งภาพกันนะคะ เอ๊ะ ต้นไม้สีอะไรเอ่ย ต้นไม้ใบสีเขียวลำต้นสีน้ำตาลค่ะ งั้นคุณครูจะลงมือระบายเลยนะคะ อ่า เด็กๆก็ทำไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูก็ระบายเกือบเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆค่ะ เสร็จหรือยังคะ เห็นไหมคะ ใบสีเขียวลำต้นสีน้ำตาลค่ะ ระบายให้สวยงามเลย แบบนี้นะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยผลงานของเราค่ะ รูปภาพต้นไม้ เด็กๆสามารถรูปวาดรูปสัตว์ อ่า รูปคน หรือรูปสิ่งของที่เด็กชอบได้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพให้คุณครูดูด้วย วันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ